ในสถานการณ์ที่น้ำมันมีราคาแพงมากขึ้นนะครับ ก็สังเกตเห็นได้ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเริ่มสนใจประเภทรถที่เป็นใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ แน่นอนครับรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะกับทุกท่าน เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่สามารถที่จะติดตั้งตู้ชาร์จไฟได้ หรือไม่สะดวกกับการชาร์จไฟ แล้วเวลาไปชาร์จข้างนอกก็ต้องไปต่อคิวนะครับ บางทีถ้าอยากชาร์จฟรีก็ต้องไปลงคิวไว้บางทีสี่ทุ่มห้าทุ่มกว่าจะได้ชาร์จ ก็ทำให้ไม่ค่อยสะดวกนะ ผมก็เลยอยากจะพาท่านไปพบกับรถยนต์ของนิสสันรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นอีกทางเลือกสำหรับการใช้พลังงานที่ไม่เปลืองนักนะครับ ก็คือเจ้านิสสันรุ่นนี้ครับ Nissan KICKS ePOWER นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น ePower Generation ที่ สอง แล้ว มันจะเจ๋งยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ใน Nissan KICKS ePOWER Generation ที่ สอง นะครับ จริงๆเนี่ยผมคุ้นเคยกับ Generation แรกมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ ต้องพูดตรงๆเลยว่าเป็นรถ ที่เรียกว่าอะไรพลังงานทางเลือกที่ผมชอบมาก ๆ อีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ อย่างที่บอกฮะคอนเซปต์ ePower เนี่ยมัน จะว่าเป็นไฮบริดมันก็ก็ใช่นะครับ แต่ผมว่าที่มันน่าสนใจคือ นิสสันเนี่ย พยายามที่จะเอาจุดเด่นของรถไฟฟ้าเข้ามาในรถ Nissan KICKS ให้ได้มากที่สุด จุดเด่นของรถไฟฟ้ามีอะไรบ้างอย่างแรกคือมันจะแรงมากเพราะว่ามันไม่ต้องรอรอบถูกไหมครับ กดคันเร่งปุ๊บ พุ่งมาได้ทันทีเลยนะครับ อันที่สองคือความแรงที่มันสม่ำเสมอ แล้วก็เรื่องของการลดมลพิษ เพราะว่าพอมันหมุนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามลพิษมันก็น้อยมากนะครับ อันที่สามได้เรื่องความเงียบฮะแต่ว่าก็กังวลครับว่าอ้าวถ้าเกิดใช้ไฟฟ้าเนี่ยสักพักสุดท้ายสุดมันก็ต้องมีการชาร์จไฟถูกไหมครับ นิสสันก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน เราก็เอาเครื่องชาร์จอะมาไว้บนรถเลยดีไหม เอามาในหน้าตาของ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีแทน เพราะฉะนั้นเวลาท่านเปิดฝากระโปรงหน้าของ Nissan KICKS ดูเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องยนต์บอกว่าทำไมเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย มันจะแรงเหรอ คือท่านต้องเข้าใจก่อนว่ารถมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์นะครับ มันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟเท่านั้น ย้ำนะฮะเป็นการปั่นไฟเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจะเติมน้ำมันประเภทไหน มันจะแรงแค่ไหนหน้าที่มันคือ ขอให้มันแรงพอที่มันจะชาร์จไฟให้ท่าน โดยที่ท่านสามารถขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าต่อไปได้เรื่อยๆ แค่นั้นเพียงพอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ Nissan KICKS ePOWER เลยนะครับ แล้วพอเป็น Generation ที่ สอง ก็จะมีเรื่องของแรงม้าที่เพิ่มขึ้น แรงบิดที่เพิ่มขึ้น ความเงียบของห้องโดยสารที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีก้อนใหญ่ขึ้นด้วยทำให้ท่านสามารถวิ่งใน EV Mode ท่านสามารถกดปุ่มที่คอนโซลนะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะชาร์จไฟให้ เป็นรถไฟฟ้าที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟ สามารถใช้โหมดไฟฟ้าล้วนได้อย่างจริงจังเลยนะครับ ส่วนเรื่อง handling เรื่องสมรรถนะเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ตัวที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสลองนะครับ จะรู้เลยว่า โอ้โห รถคันนี้คล่องตัวมากๆ เวลาเลี้ยวน้ำหนักพวงมาลัยถึงแม้จะมีความเบาอยู่บ้างนะฮะ แต่ว่าก็ขับได้ดีครับ แล้วก็เรื่องของการตอบสนองคันเร่ง และที่ผมชอบมากเลยที่เขาปรับก็คือ เอ่อเรื่องของตัวเอ่อ e-pedal นะครับ มันดีขึ้นเยอะมาก เพราะว่า ต้องบอกก่อนครับว่า e-pedal เนี่ยนะครับ หรือว่าการขับด้วย คันเร่งแป้นเดียวเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาคือหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะว่าเวลาถอนคันเร่งปุ๊บ เวลามันหน่วงครับ มันหน่วงเยอะทำให้เวลานั่งแล้วแบบรู้สึกเวียนหัว ทางนิสสันเขาบอกเอางี้ดีกว่าแหมฟังผู้ใช้นะ ฟัง user ปรับสักนิดนึงครับ เพื่อให้มันหน่วงน้อยลง แต่ยังมีการชาร์จไฟกลับอยู่นะครับ ก็คือมาถอนคันเร่งปุ๊บ ไม่ต้องเหยียบเบรกรถก็จะชะลอความเร็วนะฮะ แล้วก็ทำให้ สามารถชาร์จไฟกลับไปได้ด้วย คือได้เรื่องการลดความเร็วด้วย ขับแป้นเดียวสะดวกสบายด้วยนะครับ พอถอนปุ๊บเนี่ยรถช้าลงจริงจัง นี่คือข้อดีของเจ้าตัว Nissan KICKS ePOWER นะครับ โอเคครับ จะเห็นนะครับว่าเนี่ย ถ้าเราขับถนนลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ setting ที่เราอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์เนี่ย ผมไม่ใช้เบรกเลยนะฮะ ผมรู้จังหวะปุ๊บเนี่ยพอถึง pylon เยอะปุ๊บผมก็ถอนคันเร่ง รถก็จะช้าลง เวลาเข้าโค้งก็เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ รถเนี่ย เวลาเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าใช่ไหมครับ เวลาเข้าโค้ง เวลาเราเลี้ยวเนี่ย บางทีรถมันจะแหกโค้งนิดๆ มันเป็นอาการธรรมชาติของรถขับเคลื่อนล้อหน้าอยู่แล้ว แต่ Nissan Kicks เนี่ยมีระบบที่เรียกว่า Trace Control หรือบางทีเราเรียกว่า Torque Vector หรือการถ่ายกำลังนะครับ ล้อหน้าซ้ายขวา หมายความว่าเวลาเข้าโค้งขวาปุ๊บเขาก็จะทำให้ล้อขวาหมุนน้อย ล้อซ้ายหมุนเยอะทำให้มันเลี้ยวได้คมมากขึ้น อันเนี้ยมันอยู่ในรถ Nissan Kicks ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบ ครับ และคันนี้ก็เป็นตัว ตัวท็อปนะครับ มันก็แน่นอนออปชันครบมากเลยตัวนิสสันสามร้อยหกสิบ Safety Shield เข้ามาครบเลยนะครับ เตือนการชนด้านหน้า เตือนออกนอกเลนอะไรต่อมีอะไร เตือนการชนด้านหลัง บอกมานะครับ มีครบถ้วนทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่รถคันนี้จะไม่น่าสนใจเลยนะครับ มีออปชันที่ดี เป็นพลังงานทดแทนที่ดีนิสสันเคลมอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรโดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ย ซึ่งเราเคยลองถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่าเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเอ่อถ้าวิ่งในเมืองยิ่งประหยัดมากๆเลยนะครับ เพราะมันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก อีกอันนึงครับที่เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ อีกอันนึงที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าที่ผมสังเกตเห็นได้ในการ test ที่ความเร็วสูงนะครับ ก็คือว่านิสสันเนี่ย พยายามทำให้เครื่องติดน้อยลงนะครับ เครื่องนี้ติดน้อยลงทำให้การอัตราสิ้นเปลืองมันก็ดีขึ้นไปอีกนะครับ โดยเฉพาะการใช้ในเมือง แล้วก็ความเงียบก็เพิ่มขึ้น แล้วก็รอบของเครื่องเวลาชาร์จไฟครับ มันต่ำลงทำให้เงียบลงไปเยอะเลยนะครับ ผมก็เลย แหมคิดว่าถ้าท่านไหนยังสนใจที่อยากจะดูรถประเภทนี้นะครับ ที่เป็นพลังงานทางเลือกของว่า Nissan Kicks เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ ปกติฮะเรื่อง performance เนี่ยขับลักษณะแบบนี้เนี่ยโหรู้เลยว่าเนี่ยถ้าเราเดินคันเร่งดีๆนี่เงียบตลอดเวลา แล้วก็ซิ่งซ่าตลอดเวลานะฮะ ขับสนุกมากครับ นี่เราออกตัวสักหน่อยนะครับ เนี่ย ปื๊ด หกสิบแปดสิบมันแป๊บเดียวเองนะครับ เดี๋ยวลองเป็น EV mode ดูนะครับ โอเค ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าล้วนแล้วนะครับ นี่ ใช้ไฟฟ้าล้วนแล้ว ไม่ต่างนะฮะบอกเลยว่าไม่ต่างครับเพราะมันก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าวิ่งตั้งแต่แรกแล้วไงฮะ เนี่ยคล่องมากเร็วมากครับพวงมาลัยนี่โหย ตามโค้งเป๊ะๆเลยฮะ วิ่งยาวๆเลยนะครับ นี่คือผมลองจะดูนะครับว่าวิ่งครบรอบไหมนะครับการใช้ EV Mode ล้วนเลย ประมาณสองกิโลนะครับเพิ่งหมดไปครึ่งเดียว ก็น่าจะได้ประมาณสี่โลนะครับ สามสี่ โลได้ เวลาต่อการชาร์จที่แบบว่าปุ่มชาร์จหนึ่งครั้งนะครับน่าจะประมาณ สามสี่ โลผมว่าน่าจะได้อยู่ แล้วผมก็ไม่ได้ขับช้านะครับผมขับเสมือนกับขับในเมืองครับแล้วก็มุดๆหน่อยใช่ไหมสไตล์วัยรุ่นฮะซิ่งๆเนี่ยครับประมาณสี่กิโลนะครับ ที่ลองดูโอเคครับจริงๆอ่ะ รถคันนี้เนี่ยมันก็มีนอกจากเรื่อง performance มันก็มีบางอย่างที่ผมว่ามันน่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์คืออย่างแรกนะครับที่หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์เขาเนี่ยเขาบอกว่าเอามาจากนิสสัน Ariya ซึ่งเป็นรถที่เดินมากของนิสสันที่เป็นรถ EV นะครับก็ทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้น แล้วก็คันนี้เลยเนี่ยครับใช้ชุดแต่งที่เรียกว่า AUTECH ใช่ไหมครับ ซึ่งเขาเน้นสีน้ำเงินเขาบอกมันเป็นตามธีมของคอนเซปต์เขาคือเน้นความหรูหราแล้วก็เน้นความเป็นสปอร์ตซึ่งผมชอบมากเพราะว่าภายในเนี่ยมันจะมีเรื่องการใช้สีน้ำเงินการใช้ด้ายสีน้ำเงินเข้ามามีชุดแต่งเพิ่มเติมซึ่งทำให้รถคันนี้เห็นแล้วแหม มันน่าโดนมากเลยนะครับแล้วก็ จุดที่ถือว่าเป็นข้อจำกัดของรถคันนี้ในอดีตก็คือว่าแผงประตูด้านในเนี่ยมันดูแล้วมันอาจจะดูโล่งๆไปนะฮะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ตอนนี้เขาก็เพิ่มตัว ambient light เข้ามามีการเดินตะเข็บมีการใช้ soft touch จุดสัมผัสต่างๆให้มันดีขึ้นแม้กระทั่งตรงคอนโซลกลางก็มีการเพิ่มจุด soft touch เพิ่มขึ้นด้วยทำให้รถมันดูหรูหราด้วยดูเท่ด้วยดู cool ด้วยดูทันสมัยด้วยครบเลยนะครับซึ่งก็เป็นรถที่ผมคิดว่าถ้าท่านจะต้องซื้อรถสักคันเดียวนะครับ Nissan Kicks เนี่ยก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ท่านก็น่าจะมาลองดูก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถคันอื่นๆนะครับเพราะผมแนะนำเลยว่ามาลองก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยลงใน Nissan Kicks ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรประมาณไหนอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ